สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Survival Nation Mobile นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้ลงให้บริการในเวอร์ชันมือถือนั่นเองในเกม พี ซี นะครับของเกมนี้จะเป็นเกม วี อาร์ นะแต่ในมือถือจะปรับรูปแบบการเล่นใหม่นะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมเลยนะเกมนี้ก็จะเป็น map แบบ Open World แบบใหญ่ๆเลยนะผู้ชมครับแบบ map ต่อกันเลยนะเนี่ยครับเดี๋ยวขยาย map ให้ดูนะเนี่ยมันจะเป็น map ใหญ่แบบนี้เลยนะผู้ชมแต่พอซูมเข้าไปแล้วนะครับพื้นที่แต่ละส่วนนะครับจะค่อนข้างใหญ่นะนี่ครับมีตัว quest นะครับมีในส่วนของการ craft ของนู่นนี่นั่นนะครับ Inventory มี skill ทักษะต่างๆนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะนี่ครับมุมมองจะเป็นมุมมองด้านบนนะเอออ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเขาเรียกอะไรแคมป์ไฟนะครับเราสามารถหยุดตรงนี้ได้เออแต่ถ้าไม่ไม่หยุดก็ไปนะครับตอนแรกอาจจะมาคุยกับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เราสามารถกดแบบรัวๆตัวนี้ได้เลยนะครับนะเขาก็จะสั่งให้เราแบบมาทำอาหารนี่ครับไม่ใช่ทำอาหารดิปลูกผักพูดผิดพูดผิดนี่ครับเราสามารถหมุนหมุนมุมกล้องได้นะวันนี้โอ้โหเบลอเฉยเลยนี่ครับก็จะมีคำแนะนำนะแล้วก็บางทีอ่ะถ้ามันค้างแบบนี้หรือว่ามันกดอะไรต่อไม่ได้ครับแนะนำให้ปิดเกมแล้วเปิดใหม่นะมันเหมือนมันจะเป็นบั๊กนะบางทีแบบเรากดต่อไม่ได้อะไรแบบนี้นะเนี่ยครับพอออกไปแล้วมันจะมาแบบเนี้ยมันจะมีพวกหน้าเมนู Inventory ต่างๆให้เราใช้ต่อนะครับคือก่อนหน้านี้มันค้างนะน่าจะเป็นบั๊กของตัวเกมนะครับคิดว่านะแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นกับมือถือทุกรุ่นนะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดใน Store นะครับนี่เก็บของนะครับคุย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 เก็บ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 เรียบร้อยนะครับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อนะครับอยากให้มันปรับมุมกล้องได้แบบเอ่อเยอะกว่านี้นะดีนะไม่ค้างต่อนะครับมันจะค้างทุก quest ไม่ได้นะเออถ้ามันค้างทุก quest ก็ไม่ไหวนะครับอ่ะเพิ่มน้ำก่อนโอเคเอาไปเลยเต็มที่ไปเลยสุดเอาแบบสุดโค่ยไปเลยนะครับแบบมันของฟรีอยู่แล้วนะทีนี้แม่งอิ่มว่ะมันวิ่งช้าเลยทุกผู้ชมตัวละครเราแม่งอิ่มเกินไปเหรอไม่ใช่ละเราดึงไอตัว ดีแพด มาแบบไม่ดีมากนะโอเค เดี๋ยวเราวิ่งมาครับ ชึบอันนี้มาคุยต่อนะ เกี่ยวกับอาวุธนะผมว่าตรงนี้มีโอกาสค้างอีกนะ เออถ้ามันค้างก็ออกเข้าใหม่นะครับไม่มีไม่มีวิธีแก้นะเพราะว่ามันต้องเปิดเมนูเข้ามาเนาะ เข้าใหม่แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ครับทีนี้เราได้อาวุธแล้วนะครับอาวุธเราก็คือไม้กระบองนั่นเองคุณผู้ชมครับหลังจากได้ไม้กระบองแล้วเดี๋ยวลองลองก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟ ในเซิร์ฟเซิร์ฟมัน ไอเอาไอ้หัวลั่นไปเลยเอาไอ้หัวลั่นไปเลย ไอ้ เขายังพูดอยู่นะเอาให้หัวลั่นไปเลย นี่ โอเคไปที่ เอ็น พี ซี ต่อนะครับ อ่าฮะ เขาจะขายอะไรให้เราเอ่ย เดี๋ยวหัวลั่นเลยนะคุยไม่รู้เรื่องนะครับ คุยไม่รู้เรื่องนี่หัวลั่นเลยนะ อ่าอาวุธนะครับ โอเค เราสามารถ สับเปลี่ยนอาวุธได้นะ มาที่ inventory นะครับแล้วทีนี้นะครับเราจะเลือกอาวุธมาใส่กันนะครับ equip ได้เลย มันยังเป็นบั๊กนะเล่นแล้วค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ นี่ครับ เฮ้ย แม่นขนาดนี้นะครับ ล็อกเป้ามาให้แล้วนะ เออล็อกแบบล็อกมาแล้วนะ ยิงใกล้ๆนะฟึบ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  โอเคอีกอีกตัวนึงเรียบร้อยครับทีนี้ก็ไปคุย เอ็น พี ซี เหมือนเดิม มันจะค้างตอนที่คุย เอ็น พี ซี ครับค้างบ่อยจนแบบเบื่อเลย เนี่ยเดี๋ยวไม่แน่จะค้างอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่น่าค้างแล้วถ้าคุยแล้วแบบมีจุดขึ้นแบบนี้นะ reload ครับ เราเปลี่ยนอาวุธหน่อย อ่าฮะ นี่ดีกว่าไม้เบสบอล หืม อ๋อเดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า มันมาทางนี้ถูกแล้ว แล้วไปไงต่อเลยเนี่ย ตอนนี้ขึ้นทางข้างบนนี้นะครับ อืมฮึ วิ่งมั่วแล้วเนี่ย โอเคกลับมาที่เดิมนะ เนี่ยไม่รู้ว่าคุย เอ็น พี ซี แบบนี้จะค้างหรือเปล่าถ้าคุยแล้วส่ง quest เลยอ่ะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าคุยแล้วมันแนะนำอะไรบางอย่างอ่ะ เรียบร้อยนะบอกเลย นี่อันนี้ยังไม่ได้มาใช่ไหม โอเค อ่า Open Shop นะครับ อยู่ที่ตัวหรือเปล่ามี quest อยู่นะครับ อืม มาคุยเขาต่อมาคุยเขาต่อ นี่ไง อ๋อเขามีเสื้อผ้าขาย เราจะซื้อเหรอ ไม่นะครับดูอย่างเดียวก็พอแล้วนะ อืมเกมนี้มันเล่นอ่า co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะมีซอมบี้อยู่บริเวณด้านนอกครับ ช่วงแรกมันจะเป็นการแนะนำ quest นะ ทีนี้เราจะได้ไปตีซอมบี้จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ หลังจากที่รอมานานนะ หลังจากที่พูดคุย เอ็น พี ซี นู่นนี่นั่นมาแบบโคตรนานเลย เราตัดมาตรงซอมบี้เลยแล้วกันนะครับกำลังวิ่งอยู่นะครับ อีกประมาณ เจ็ดสิบเมตรแล้วนะ เราจะได้ตีซอมบี้แล้วจริงจังจริงจังนะ อ่ะ เล่เข้ามานะครับผม ซอมบี้นะเล่เข้ามา โอ้ย เอาเอาให้หัวลั่นเลย เอาให้หัวลั่นเลย เอาให้หัวลั่นเลย เอาให้หัวลั่น เอาให้หัวลั่นเลย เอ้ยเอาให้หัวลั่นเลย เอาให้หัวลั่นเลย เก็บของครับ มีหรือเปล่า ได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วนะ มา มีแคมป์ไฟครับ นี่ อันนี้เป็นแบบอ่า ซอมบี้บอส มินิ อ่า เป็น mini boss หรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองอาวุธหน่อยดิ อ่าฮะ เดี๋ยว reload ไม่ทันว่า โอเค เราก็ reload แบบเรียบร้อยเลยนะ นี่ เราวิ่งกลับไปไหน วิ่งกลับไปครับ ชืบ เฮ้ย ซอมบี้เพียบเลย ยิงลมคมจริงครับผม นี่แน่ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะครับ ยิง อ่า ยิงลมแบบคมจริงนะ วิ่งครับ น่าจะเป็นการเล่น อ่า วิ่ง quest ส่ง quest ทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วค่อยๆปลดล็อก ตัว อ่า ไอเทมใหม่ๆเพิ่มเติมนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ดูครับ โอเค วิ่งมาทางนี้ ชึบ อ่ะ คุยยาวๆเลย ถ้ามีคำสั่งแบบนี้โคตรกลัวค้างเลยนะ โอเค อ่ะ คุยไปก่อน อ่า ทำการอัพ skill นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น skill ทักษะเพิ่มเติมที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ มันก็จะมีแต้มนะ แล้วก็มีแบบ อ่า tier หนึ่ง tier สอง tier สาม หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ โอเค เรียนรู้แล้วลูกพี่ ไปคุยกับผู้ใดต่อนะ มาทางนี้นะครับ นี่ อ่ะ skip เลย เขาก็จะค่อยๆแนะนำนะครับ แล้วก็ให้เราไปต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ ให้เราไปหาของนู่นนี่นั่นนะครับ อ่า เป็นเซิร์ฟเวอร์กึ่งๆกับ เอ็ม เอ็ม โอ เหมือนกันนะ รับ quest ส่ง quest อยู่แบบนี้นะ แต่ภาพเป็นมุมมองด้านบนนะครับ ส่วนตัวเกมใน พี ซี อะครับ มันจะเป็นเกม วี อาร์ ต้องใส่แว่นเล่นนะ แล้วพอมาเป็นในเวอร์ชันมือถือครับ เขาก็จะปรับรูปแบบการเล่นเป็นอีกแบบนึงนะ ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ